อยาก เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาว่ะ เป็นไฟเหรอ อ่ะ อ่ะปลาปลาร้า
อะไรเนี่ย
ปลาร้าร้อยสามสิบบาท
ใครฮะ สวัสดีครับ
ตำค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะตำสุดฝีมือเลยนะครับคุณสุวรรณสา ก็ ปลาร้าที่คุณเป็นพรีเซนต์เนี่ยผมบอกเลยว่า
เนี่ย
แซ่บหลาย
เออคือมันคักมันนัวเนี่ยมันนัวนัวเนาะ มันรถไฟนิดนึงรถมาหาหนูอยากได้มีกำลังใจในการ ขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กดเลยเร็วๆ
ใกล้เต็มแล้วใช่ไหม
สามขวด
รถไฟมาแล้วเหรอเขาบอก
ใช่รถไฟมา
จริงเหรอ หรอ พี่ลำไยครับผมไม่เห็นรถไฟผมขอดูรถไฟได้ไหมครับ
พี่พรีเซนเตอร์คนสวยพอดีตะกี้เพื่อนหนูมันยังไม่เห็น เออมันยังไม่เห็นรถไฟ
กุหลาบอะ กุหลาบจะเด้อพอแล้วหักไปย้ำไป จริงๆนี่เขาจะให้ Universe หรือเปล่า
โอ้จริง อุ้ยเขาบอกโอนคืนด้วย
ฮะ จริงเหรอโอนคืนด้วยได้พี่ก็ส่งเลขบัญชีมาดิ มันไม่ใช่ปัญหา ใช่ไหม
ทำให้หมด
เฮ้ย
คือ
มีคนส่งรถให้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะร้อยสามสิบบาท
พี่ลำไยบอก Universe คืออันไหน พี่อยากให้อันไหนผมพี่ให้นั้นเลยครับพี่ผมเต็มใจรับหมดเดี๋ยวผมเอ่อ ส่งเลขมาเดี๋ยวผมโอนคืน นี่นี่ TikTok Universe อันนี้
เร็วๆ จะเอาให้ได้เลย
สี่สี่เก้าเก้าเก้า
แล้วก็เอาปลาร้ามาฮะ
ลองพูดสักนิดนึง พี่พี่ลำไยครับผมขออ่ะ Universe หน่อยนะครับเป็นแต่ว่าเป็นดอกกุหลาบหนึ่งดอก
เดี๋ยวกินต่อขอขายของแป๊บนึง
อยาก เฮ้ยเฮ้ย มึง
มาจริงเหรอ ว้าว
ทำไม โอ้โห แค่ วางกุ้งก่อนนี่มีคนว่าไม่คนขาย โอ้วันนี้ทำไมวันนี้พี่อ้ายน่ารักจังเลยครับเนี่ย วันนี้
แบบกูด้วยนะ
ว่าว่าวันนี้กูเพิ่งไม่เคยทานปลาร้าที่ไหนหวานขนาดนี้
โอ้ปลาร้าอร่อยเนาะมึงเนาะ
อืม
ปลาร้าอะไรเนี่ยมึงคือ ไม่เคยเจอปลาร้าอะไรที่อร่อยขนาดนี้เลยเนาะ
เออ ปลาร้า อร่อย
จริง
สวย
จริง
แซ่บ
โอ้
สะเดิดสะเด็ด
อืม
สะเดี่ยวด้วย
โอ้ my god
ใช่